แก้วครับ
ครับผม
ลูกค้าเอาแมลงสาบมาให้
ผมมีคางคก รับแรกครับ รับแรกแมงสาบ
<laughs> รับแลกไหมแมงสาบ
ใช่ ป่ะเดี๋ยวเผื่อจะมีสักพักจะมีจิ้งจกมาด้วย
ไป <laughs> จริงๆแมลงสาบเห็บหมาปลาวาฬ
ตุ๊กแกก็มา เออ เออ
ฉลาม
เออ นี่มึง
ยีราฟ
นี่มึงขายรถหรือมึงเปิดสวนสัตว์เนี่ย
<laughs> ว่ายรถรถมันชื่อ โอ้โหมันจ่ายชื่อเหลือเกินรถ
แคมรี่ก็ปาวานใช่ไหม
เออ
วันนี้ฮอนด้าแมงสาบ
แมงสาบ แซด เอ็กซ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอดูรถหน่อยนะพี่ชาย
แล้วก็มารับรถใหม่เลยวันนี้
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวเบิ่งสภาพรถกัน มาจากไหนนะพี่ชาย
อ่าอยู่คอยซ่อนครับ
โอ้เขาอินซ่อนเลยเนาะ
ครับ
โอเค
อ๋อไม่ไกลไม่ไกล
ติดแก๊สปะ
บอครับ
บ่ติดแก๊สเนาะ เกียร์กระตุกปะ
บ่กระตุกครับ
บ่กระตุกเนาะ เพราะรุ่นนี้มันจะส่วนมากมันจะกระตุก
เอาเปิดเปิดห้องเครื่องหน่อยวิ่งเท่าไหร่เสียม
ประมาณหกแสนโลครับ
วิ่งหกแสน
โอ้ <laughs> แล่นรอบโลก
ไปไหนมามั่งเนี่ย
รถน้าครับแกให้มาใช้
เหรอ
หกแสนโล
โอ้โหสุดยอดใช้คุ้มเลย
คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว
โคตรคุ้ม
ไม่หกแสนกิโลเมตร โอ้โห เครื่องยังไปได้ต่อนะ
ใช้ ใช้ทุกวันเลยเหรอ
ใช้ครับใช้แทบทุกวันแหละครับ
ขับไปไหนมาไหนบ้างแต่ละวัน
เหรอ
ขับไกลไหม
ครับก็ใช้ในชีวิตประจำวันพี่
อ๋อ
อ๋อมีพังไหม
มีพังไหมก็ไม่มีครับ
เหรอโอ้โหสุดยอดอึดจังเว้ย
มีหม้อน้ำรั่วทีนึง
อ๋อโอเค
แมลงสาบนะครับ วิ่งหกแสนกิโลเมตร โอ้ เครื่องตัวเดียว Honda Jazz เลย
เฮ้ยแต่เครื่องก็ยังฟังนิ่งอยู่นะเครื่องวีเทค
เครื่องนิ่งจริงวะ
นะ
ไม่แคกไม่แคกไม่แคกเลยนะ
เออ
ถูกรูวะเนี่ย
ใส่ได้ใส่ได้โย ดูฟิตหน่อยของใหม่ นะ
<laughs> น้ำดันไว้ บ่ดันนะ
ไหลอย่างเดียว
ไหลออก อ่ะเข้ามาดูเข้ามาดู ผมว่าถือว่าโอเคนะวิ่งหกแสนแล้วได้ขนาดเนี้ย ขนมไม่เอาลงเดี๋ยวผมเอาไปกินนะครับ
กำลังหิวเลยครับ
หิวข้าวอยู่พอดีเสียงเปิดท้ายหน่อย
เปิดแล้วครับ ออกปะ
ใช่เปิดว่าไดครับ
สายเปิดไม่ได้
อ๋อท้ายเปิดไม่ได้
ครับ
เซ็นเตอร์ล็อกมันเสีย
อ่า
สายดึงมันเสียไป
ครับน่าจะแม่นครับ
อ่าโอเคเอาไปดูเลขไมล์แท้ๆดิว่าหกแสนจริงป่ะ เห็นป่ะ
หกแสนสี่หมื่น
โอ้โหสุดยอด
หกสี่หก
นะ อ่า อ่าโอเค
แต่ว่าเครื่องดีนะ
เครื่องดีเครื่องดี
นะใครอยากได้รถเสี่ยบิ๊กตีเทิร์นเก๋งหลักหมื่น
เออ
นะเดี๋ยวจะมาเปิดราคาให้ใช่ไหม
หมื่นเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากัน นะแต่บอกเลยว่าหกแสนโล
อ่าหกแสนโล
หกแสนโลไม่กอด้วยเออตามไหนตามนั้นเลยขายแบบไหนแบบนั้นตรงไปตรงมา
เออ ใครที่อยากได้แมลงสาบเห็บหมาปลาวาฬ
อ่าเออ เออ
นะฉลอกฉลาม
เออ
รอติดตามให้ดี
อ่า
นะตัวนี้หกแสนโลแล้วก็ขายหกแสนโลนะไม่มีไปปรับใหม่นะ
อ่าตามนี้เลย เดี๋ยวดีไม่ดี เดี๋ยวให้ผ่อนได้ด้วย
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวคิดโปรโมคิดก่อน
ผ่อนผ่อนมันถึงสามร้อยไป
เดี๋ยวคิดก่อน คิดก่อน
จะคิดคิดคิดโปรผ่อนได้เหรอ
ผ่อนสั้นๆสั้นๆ เดี๋ยวคิดสั้นๆ เอาไว้ทำให้เล่น
เออเอาคอนเทนต์นะ
อ่ะ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวฝากด้วยครับกับ Honda แมงสาบนะครับ เดี๋ยวมาเปิดราคากันว่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจบคลิปนี้ตามคลิปต่อไปเลย เดี๋ยวไปดูรถคันใหม่ลูกค้านะครับ ฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับ รถแท้คนแท้ครับ สวัสดีครับ